ไปป่วนในไลฟ์สดนะไปไหมคนดูไปไหมเราจะไปไอ้นี่นะเราจะไปป่วนไลฟ์สดคนที่กำลังไลฟ์สดอยู่นะครับโดยพากองกำลังสมาชิกกองทัพวินล็อกเกอร์ของเรานะครับผมไปป่วนเขานะครับใครพร้อมจะไปกับผมบ้างยกมือขึ้นครับ ใครพร้อมจะไปป่วนกับผมบ้างยกมือขึ้นครับเดี๋ยวเราจะไปป่วนคนกันนะครับผมซึ่งการป่วนคนของเราไม่ใช่ว่าไร้สาระนะคนดูนะมันเป็นการให้กำลังใจไว้บางคนคนดูเขาแค่1 ถึง 2 คนอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นเราเข้าไปปุ๊บเอาคนดูไปเติมให้เขาสัก100 คนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีความสุขแล้วเชื่อปะล่ะ ไอเนี่ยมิสเตอร์บู
สุ่ม
คนเราอ่ะมันต้องโลกกันให้มากกว่านี้ดิวะ
ผลที่นี่เหรอ ฮะสุ่มผล
ใช่ใช่สมที่นี่สมที่นี่ นี่ตามมา
โอเค
รู้จักผมไหมครับ
ขอให้เกลืออยู่กับแกนะเบล
นะ blox fruits กาชาเนี่ยเหรอ ไอ้เหี้ยเอากูได้ผลอีกแล้ว
อืม
Sand fruit อ้าว เฮ้ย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 
ผลทรายอะนะ
เฮ้ยใครกลางอาณาเขตวะไอ้สัตว์
เอา
ไอ้สัส ไอ้สัส
เอายังไง
โอ้ยโอ้ยแบ็คโฮ
เนี่ยกลางมาเก็บทำไมเนี่ยเดี๋ยวพี่เบลเขาหยุดพลังมาแล้วเนี่ย
กลางทำไมกันเนี่ย
เนี่ยเขาหยุดพลังมาแล้วเนี่ยเขาวับกันนะเขา
อ่านแชทดิน้อง
หนีไปแล้ว
ฮะกูอยู่นี่
ใช่ป่ะพี่สุ่มได้แบบว่า
มันสุ่มได้แหละแต่สุ่มจริงเหรอ
เพิ่งขึ้นอ่ะ
สุ่มจริงเหรอ
อ่านแชทดิน้อง
อ๋อมัน ถ้าสมมันต้องรออีกว่ะพี่มันไม่ใช่เรื่อยๆมันเรื่อยๆไม่ได้
สวัสดี
สวัสดีครับรู้จักผมไหมครับ
เฮ้ยเฮ้ยช่องเดี๋ยวช่องดังนะเนี่ย ช่องดังนะเนี่ยเพราะว่ามีติ๊กถูกอะช่องดังนะเนี่ย
มาคนดูเข้ามาผมส่งลิงก์ให้แล้วเข้ามาแล้วพิมพ์ว่า
แสดงว่าเป็นช่องที่แสนกว่าถ้าเรารู้เราต้องค้นหาเราต้องค้นหาหาเลย
รู้จัก WKC ไหมครับ
300,000
จัดการให้ สวัสดีครับผมสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ ไม่รู้โชคชะตาซะแล้วอะไรวะ
ไอพี่เขาดู stream เราอยู่อ่ะ
จาก WKC
ไอพี่เขาดู stream เราอยู่อ่ะ
กูโดนลุมแน่เลย
<laughs> ไอ้สัตว์มันรู้โชคชะตา
ไม่กูให้ทั้งตี้เลยให้ทั้งตี้เลย
เดี๋ยว
ทั้งตี้เลย
เดี๋ยว
มึงโดน
มันไม่มีใครเอาราชาลงให้หรอกโถราชาบรม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
นั่งนานยังไม่เห็นตายเลยเมื่อกี้เนี้ยการมาเข่งไม่เห็นเป็นไรเลย
คนดูจาก9 คน
เฮ้ยดู stream เราอยู่อ่ะ
หรือไม่ยิงหรือไม่ยิง
กูโดนลุมกูโดนลุมแน่เลย
จริงเหรอ
stream ดู stream กูอยู่
ไม่โดนลุมหรอกไม่โดนลุมไม่โดนลุมเชื่อพี่
ไม่โดนลุมหรอก
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
มึงหาเรื่อง
แกไม่โดนลุมแบบแกโดนเลทเลย
ไม่โดนลุมหรอก
เหี้ยมันต่างกันยังไงวะ
ไม่ไม่
โอ้โห
แชทมันดีเลยวะ
มันก็อาจจะต่างนิดนึงหน่อยหน่อยไม่เยอะ
9 คน
โอ้เดี๋ยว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 โอ้โห
ใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นฮะใจเย็นฮะใจเย็นฮะใจเย็นใจเย็น ใจเย็น
ไอ้สัส
ฮะ
เหี้ยไม่รู้จะพูดอะไรเลย
ไอ้สัก ไอ้สัก
โอ้
อ่า
ย
เชื่อคนไหมเนี่ย
ไอ้สมองประมวลไม่ทันไงมันเกิดจากเกิดจากการสมองที่สมองประมวลผลไม่ทัน ก็
พิมพ์ว่าไอ้นี่คนดูพิมพ์
รู้จัก
ไอ้สุ่ม
ว่าไอ้นี่ วินล็อกเกอร์โนหนึ่งทุกคนพิมพ์ว่าวินล็อกเกอร์โนหนึ่ง
รู้จักไหม
โอ้ยเจนเจน
อื
ไม่คือเราไม่ได้สายตาม
ม
roblox ขนาดนั้น
นี่มีข้อ
โอ้คนดู15 คน
โอ้มาไงวะเนี่ย โอ้ตายแล้ว แป๊บนะ ทำตัวไม่ถูกแล้วตอนนี้ <laughs> ทำตัวไม่ถูก
ใจเย็นใจเย็นสมองประมวลผลไม่ทันสวัสดีพี่เขาก่อนสวัสดีสวัสดีสวัสดีคนดูก่อน
คนเยอะ คนเยอะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคนดูทุกคนครับ
สวัสดีคนดูเสร็จปุ๊บสวัสดี
ทุกคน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 คอมเมนต์ว่านี่
สวัสดีพี่ที่เขาเข้ามาด้วยเขาก็ stream ให้เราเขาก็
สวัสดี
stream กับเราเหมือนกัน
ทุกคนทุกคนคอมเมนต์ว่า
สวัสดีครับพี่ WKC ครับสวัสดีครับผม
ทุกคนทุกคนคอมเมนต์ว่า
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง WinRocker นะครับวันนี้จะมาเล่นเกมบล็อกตูดกันนะครับ
เนี่ยดูดิ เอฟเฟกต์อลังการยังไงเนี่ยดูดิเขายืนอยู่นิ่งๆ พวกคุณทำอะไรเขาไม่ได้หรอก
ขอบคุณครับลิมาซูนทุกคนคอมเมนต์ว่า
โอ้ แป๊บนะเหงื่อแตกแล้วตอนนี้
ช่องที่แจก Robux ตึงที่สุดเอายาวไปอีก ช่องที่แจก
ทำอะไรไม่ถูกเลย
บ้านะ
Robux ตึงที่สุดเร็วคอมเมนต์คอมเมนต์คอมเมนต์เร็วไปคอมเมนต์ไปคอมเมนต์ไปคอมเมนต์
ราชาเจอราชาเหรอ มันเป็นไม่ได้
ไปคอมเมนต์ไปคอมเมนต์ช่องที่แจก
โอ้
Robux ตึงที่สุด หรือว่าราชาแจก Robux ก็ได้อะแล้วแต่ทำไหนก็ได้
เอาไงวะ
แล้วแต่จะเลือกเลย
พี่กายอยู่ไหนเนี่ย
ไม่ได้ให้พิมพ์ในช่องแชทกูให้พิมพ์ในช่องแชท
นะ
พี่กายอยู่ไหนพี่
เขา ช่องแชทเขาน้อง
อยู่นี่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 ทำไมนี่แหละ
มา สุ่มไหมผลสุ่มเลยไหม
พาคนดูมาเป็นร้อยมึงไม่อ่านชิมเม้นคนดูกูเลย
ก็สุ่มเลยดิรออะไรอ่ะ
สุ่มเลย
เขาอยากให้เราสุ่มไม่ใช่เหรอ
พี่รู้จัก WCK ไหมเอาจริงๆก็เพิ่งรู้จักนะ
KC น้อง
อันนี้พูดจริงๆเลยนะ
ก็เพิ่งรู้จักเมื่อกี้เนี่ยพี่เขาดังอยู่พี่เขาดังพี่เขาดัง
เออ โอเค อ่าฮะ
ขยันเล่นเกมจริงๆน้องชาย
105 อ่าฮะ
สนใจคนดูกูก่อน
โอเค
เอ้ยไม่ใช่ว่าเอ้ยแต่พี่
พามาเป็นร้อย
ไม่แต่พี่สุ่มแต่พี่แต่ว่ามันไม่ให้พี่สุ่มแล้วอ่ะ
มันให้สุ่มอยู่มันให้สุ่มอยู่ มันให้สุ่มอยู่
แต่มันให้พี่รอนะเว้ย
มันให้สุ่มอยู่มันให้สุ่มอยู่
สุ่มได้อะไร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 
โอเค trade complete
ไม่สนใจช่องแชทเลยพาคนดู
ต้องดูในคลัง
ต้องแจกโ Robux ตึงที่สุด
มาตั้งเยอะตั้งแยะ
ตึง
รับเบอร์ว่ะ
แจก Robux ตึง แจกยังไงมัน
เขาแจก
คือจริงๆจริงๆมันผลยางป่ะผลยางป่ะไม่การเวลาจะแจกอ่ะคือพี่รู้แบบไม่กี่วิธีหรอกแต่มันจะแบบซื้อกันในกลุ่มอะไรเงี้ยหรืออะไรสักอย่างนี่คือจำไม่ได้ละจำไม่ได้ละลืมละ
รับเบอร์น่าจะยัง เออ
ผมเพิ่งไปซื้อชุดกลุ่มที่10 กว่าตัว
คือตอนนี้คือ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
งงมากว่าช่อง300,000เห็นช่องกูได้ไงวะ
มึงก็ตั้งใจเล่นเกมกันชิบหายเลยกูสาพาคนดูมามึงก็ตั้งใจเล่นเกมกูพาคนดูมาเป็นร้อย
ว่าเลยนะ
โอ้โห พี่ลองดูเนี่ยเขาหน่อย ไม่มีตังค์ พาคนดูมาเป็นร้อย ไม่สนใจคนดูกูเลย ขอให้ผู้ติดตาม900ไว้ พี่พาไปเมื่อกี้จริงๆคนดูคนติดตามมันเป็นพันได้เลยอะแต่ว่ามันไม่มัน ผลยางอะ เออ โธ่ พี่เซ็งอะพี่เซ็งอะน้องชายพี่เซ็งว่ะ เอ้ยน้องเมื่อกี้เขาถามใช่ไหมว่าใช้กลุ่มแจก Robux ใช่ดิก็กลุ่มพี่มันมีคนตั้งเกือบแสนคน ก็ต้องใช้กลุ่มดิ โอ้โหพี่อุตส่าห์ไป